สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมเจมส์ ลาลีกาเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วง LALIGA UPDATE อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้ยังคงอยู่ในบรรยากาศและก็เรื่องราวนะครับความสำเร็จนะครับการคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 15 นะครับของเรอัลมาดริดนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับวีคนี้ต้องยกให้มาดริดดิสต้าจริงๆนะครับ มีคำถามคำถามหนึ่งนะครับที่ มีการถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีการพยายามที่จะอธิบายกันนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เห็นภาพอะไรที่ชัดเจนมากนักนะครับคำถามที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็คือทำไมมาดริดเนี่ยตายยาก มาดริดเอาอีกแล้วครับเหมือนจะแพ้จะแพ้เหมือนจะเสียท่าพลิกสถานการณ์กลับมาได้อีกแล้ว อย่างนัดชิงเมื่อวันเสาร์ที่เวมบลีย์ครึ่งเวลาแรกดูยังไงก็น่าโดนแต่รอดเฉยเลยนะครับ ทั้งจังหวะหลุดเดี่ยว2ครั้งเน้นๆนะครับจากจังหวะแทงทะลุช่องของทั้ง มัดฮุมเมลยูเลนบลันต์ให้คาริมอเดเยมี่หลุดเข้าไปแต่ก็สำเร็จโทษมาดริดไม่ได้ นิคลาสฟูคูอีกนะครับ จอจอเน่งเน่งชนเสา เกมมาดริดไม่ดีเลยนะครับถึงแม้ว่าจะครองบอลมากกว่า ดอร์ทมุนด์น่าได้ไม่ได้ จบครึ่งเวลาแรกนะครับหลายคน รู้สึกว่าเอ๊ะหรือมันจะ มาแบบมาดริดสไตล์อีกแล้วก็คือเล่นไม่ดีจะเป็นแชมป์นะครับ พอครึ่งหลังมาดริดดีขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ดีถึงขนาดที่ว่าไล่ขยกดอร์ทมุนด์อยู่ข้างเดียวไม่ใช่แบบนั้นดีในตรงที่ว่า โดนดอร์ทมุนด์สวนน้อยหน่อย แล้วจากนั้นก็มาได้ประตูขึ้นนำจากลูกเตะมุมโครสเปิดให้ดานี่กาบาคารมงที่เสาแรกเข้าไปดื้อๆเลยนะครับ ไม่มีปีไม่มีขลุ่ย ก่อนที่เอ็นมาเซนจะต้องบอกว่าจิตอ่อนครับจ่ายพลาดไปเข้าทางจูดหน้ากรอบเขตโทษตัวเองจูดตวัดส่งให้วินิซิอุสยิงเข้าไป นะครับ เนี่ยครับคำถามที่ว่าก็คือทำไมมาดริดตายยากทำไมฆ่ามาดริดไม่ตายสักทีนะครับ ก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีกูรูหลายคนพยายามที่จะอธิบาย แต่มันก็ยังเห็นภาพไม่ชัดเจนจนกระทั่งมาเจอกูรูคนนี้ครับที่เขาอธิบายได้ โอเคผมว่าเห็นภาพชัดมากที่สุดละ ในบรรดาทุกคนที่ผ่านมา กูรูคนนี้อยู่ใกล้ชิดกับทีมมาดริดเลยครับ เขาชื่อลูคัสบาสเกตหรือว่าสุเทพที่แฟนๆมาดริดรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับลูคัสบาสเกตให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อสเปนเอลปาดิดาโซหลังเกมชนะดอร์ทมุนด์ 2-0 ที่เวมบลีย์ นักข่าวก็ถามเลย มาดริดเนี่ยมีแท็กติกอะไรมันถึงได้ success แบบเนี้ยทั้งที่ดูเหมือนว่าโงนเงนไปมาแล้วก็ไม่ได้เล่นเหนือกว่าคู่ต่อสู้เท่าไหร่เลย แต่มักจะกลับมาเอาชนะได้แล้วมันไม่ใช่เกิดแค่ครั้งเดียวครับมันเกิดบ่อยเหลือเกิน จนใช้คำว่าฟลุกเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่ ลูคัส บาสเกสอธิบายอย่างนี้ครับบอกว่าแท็กติกที่เราใช้ก็คือแท็กติกที่เรียกว่า La Táctica del Muerto นะครับแปลเป็นไทยก็คือแท็กติกแห่งความตายครับ Muerto ก็คือความตาย แท็กติกแห่งความตายคืออะไรครับเขาบอกว่าแท็กติกแห่งความตายเนี่ยนะครับมันจะมีเคล็ดลับอยู่ประมาณ 3-4 อย่างด้วยกันอันดับแรกเลยก็คือ มาดริด คุ้นเคยกับความเจ็บปวด คุ้นเคยกับการโดนคู่ต่อสู้ไล่อัดคุ้นเคยกับการโดนคู่ต่อสู้โจมตีคุ้นเคยกับการโดนคู่ต่อสู้นำพวกเขา ไม่ได้รู้สึกว่านี่คือเรื่องแปลกใหม่ โดนบ่อยจนชินนะครับ เมื่อชินแล้วอาการตื่นตระหนกก็ไม่มี นะครับสองเลยก็คือพวกเขามีความเชื่อฝังหัวว่า ไม่มีเกมไหนหรอกต่อให้เล่นแย่แค่ไหน ก็จะมีโอกาส ต่อให้เล่นห่วยยังไงเนี่ย ตลอดทั้ง90นาทียังไงโอกาสก็จะมาถึงพวกเขาแน่ๆนั่นทำให้พวกเขาเล่นอย่างอดทน ไม่ย่อท้อและก็รอโอกาสของตัวเอง 3ต่อให้มีปัญหาหนักแค่ไหน พวกเขาจะผ่านมันไปได้ มันเป็นความเชื่อครับไม่ว่าหนักแค่ไหน มาดริดจะผ่านไปได้นี่คือความเชื่อครับ ซึ่งมันทำให้ นักเตะทุกคนไม่ย่อท้อเล่นด้วยความหวังตลอดซึ่ง3ข้อหลักๆที่ ลูคัส บาสเกสอธิบายออกมาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นนามธรรมล้วนๆเลยนะครับ มันอยู่ที่เนี่ยเลยครับ mentality นะครับ mentality ของมาดริดแข็งแกร่งมากทั้งเรื่องของการ สามารถที่จะรับการโดนโบยตีได้นะครับสามารถที่จะอดทนรอโอกาสของตัวเองได้ แล้วก็มีความเชื่อนะครับอย่างแข็งแกร่งแข็งกล้าว่าทุกครั้งที่เจอปัญหาจะสามารถก้าวข้ามมันไปได้ นะครับ นี่คือแท็กติกที่ต้องบอกว่า เหมือนง่ายแต่ทำยากมากครับจะปลูกฝัง mentality ที่แข็งแกร่งแบบนี้ได้อย่างไร อย่างไรก็ตามนะครับนอกเหนือจาก mentality แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่มาดริดมีมาเสมอนั่นก็คือ quality ครับ ก็คือคุณภาพ จะเห็นได้เลยนะครับว่าเวลามาดริดมีโอกาสพวกเขาไม่พลาดครับ เอดินทาซิตกุนซือของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กล่าวหลังจากจบเกมบอกว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ ฉวยโอกาสของตัวเองได้ ในขณะที่มาดริดนั้นไม่เคยปราณีเราเลยครับมีโอกาสลงโทษทันที มีโอกาสแล้วลงโทษทันที ยิงประตูได้กับโอกาสอันน้อยนิดฉวยโอกาสได้ในช่วงเวลาเพียงเสี้ยววินาที มันบ่งบอกถึงอะไรครับมันบ่งบอกถึงคุณภาพที่สูงมากๆครับ นักเตะมาดริดนั้นเป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูงใช้โอกาสไม่เปลือง ซึ่งเมื่อคุณภาพ หลอมรวมกับ mentality ที่แข็งแกร่ง มันก็ตกผลึกออกมาเป็นแท็กติกแห่งความตายแบบที่ลูคัส บาสเกตพูดฟังแล้วมันก็ดูเหมือนว่าจะออกโม้ๆหน่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าพอมาแจกแจงแล้ว มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับมาดริด รู้จักอดทนรอโอกาสแล้วก็เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวทุกอย่าง มันจะ ดีเองมันจะก้าวข้ามไปเองบวกกับคุณภาพที่สูงมากๆของนักเตะ นี่แหละครับเป็นเคล็ดลับสู่ความสำเร็จของนักเตะ แล้วก็ทีมเรอัลมาดริดในตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ2 ปีก่อนในรายการแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขาไม่น่ารอดตั้งแต่รอบ 16 ทีมนะครับ กับเปแอสเชรอบ 8 กับเชลซีนะครับรอบ รองชนะเลิศกับแมนซิตี้จนกระทั่งรอบชิงกับลิเวอร์พูล มาปีนี้กับการคว้าแชมป์ลำดับที่ 15 เกมกับแมนซิตี้โอ้โหเห็นไหมครับเป็นรองแต่ชนะเกมกับบาเยิร์นเป็นรอง พลิกยิง2ประตูในช่วงท้าย เกมกับดอร์ทมุนด์จะโดนไม่โดนแหละแต่ไม่โดนเผลอมาทีเดียวเปรี้ยงเป็นประตูแล้วก็ชนะเลย นี่นะครับแท็กติกแห่งความตายที่พอจะสรุปได้คร่าวๆครับของเรอัลมาดริดครับ